เปิดโพสต์แอฟ ทักษอรอวยพรวันเกิดพระเอกคู่จิ้น สิบสี่ ปีแล้วที่รู้จักกัน ในอินสตาแกรมของแอฟ ทักษอรเธอได้โพสต์โมเมนต์ดีๆ พร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดให้กับอั้ม อภิชาติระบุข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดพี่อั้มที่รักค่ะ อยู่ด้วยกันจนเป็นลุงอั้มแล้ว ยังคงน่ารักและดูแลแอฟเสมอทั้งเรื่องงานทำบุญ ไปจนถึงสุขภาพทุกวันนี้ก็มีอั้มนี่แหละที่คอยเช็คว่าตรวจเลือดหรือยัง ลดน้ำตาลยัง ไซรัปเหลือกี่ปั๊ม ช่วงไหนไม่รับโทรศัพท์ก็ขอให้รู้ว่ารู้สึกผิดอยู่ไม่กล้าตอบความจริง ขอบคุณมากนะที่ห่วงกันเสมอทำให้แอฟกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น ที่สำคัญดื่มพาวของอั้มไม่เคยขาด ตอนนี้เพิ่มเติมพาวเดอร์ล่าอีกตัวที่พกไว้ทานตลอด เห็นเพื่อนฟิตสุขภาพดีก็อยากเป็นบ้างค่ะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้พี่อั้มมีความสุข ความสำเร็จในทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ ขอให้เป็นเพื่อนรักจอมพลัง จะกี่สิบปีก็แรงดีไม่มีตก คอยส่งพลังดีๆให้คนรอบข้างอย่างนี้ตลอดไปค่ะ รัก สำหรับอั้มและแอฟนั้นเคยเล่นละครคู่กันครั้งแรกในเรื่องจำเลยรักเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านเวลามาแล้วกว่า สิบสี่ ปีด้วยกันแหละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ